สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ แอนไปชอบร้านไทยมาจ้ะ ร้านอาเซียนนะจ๊ะร้านเวียดนามนะจ๊ะ สามร้านติดติดกัน มาเบิ่งว่าแอนสิได้อีหยังมาสู่พี่น้องอยู่พี่น้องกินแน่เนาะจ้ะ ชอบไปมื้อนี้ก็ประมาณ82ยูโรเนาะจ้ะพี่น้อง แอนได้หยังมาเนี่ยแต่ว่าเหมือนเสาม้วนบอกว่าม้วนจะพาไป อีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะมีร้านอาหารไทยเมื่อมีร้านช็อปไทยเนาะจ้ะ แอนก็ได้ น้ำปลาเนาะจ้ะ น้ำจิ้มบ๊วยเนาะจ้ะ ตาเด็กสมบูรณ์เนาะจ้ะพี่น้อง ได้ปลาแดกอันนี้ มาขวดหนึ่งขวดใหญ่บ่มีจ้ะ พันไทยเนาะละสิงเนาะจ้ะ อันนี้ห่อละ59เส้นเนาะจ้ะ สองห่อนี่1ยูโร1ยูโร18เส้นเนาะจ้ะ ในฮานามิมาสองห่อพี่น้อง ในเส้นกระปุ่นยี่ห้อใหม่มาลองซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ในเส้นกระปุ่นเพราะว่าแอนซื้อมาอยู่ลังหนึ่งนั่นแอนเหลือกินเหลืออยู่ประมาณ8ห่อ เขาบอกว่านี่แซ่บมันเส้นน้อยเหนียวสั่นเลยเอามาลองมาเบิ่งเนาะจ้ะ บินหมูอ้วนออกไปหน้าแม่นก็เลยบ่ได้เอา ได้มาม่ารสต้มเนียงนี่ มาสองห่อเนาะจ้ะพี่น้องห่อใหญ่ นี่ดิราคาของ พี่น้อง แอนสิบ่ยกขึ้นให้เบิ่งเนาะพี่น้อง87ยูโร9 2สิบอกจะกลับหน้าภาษาเยอรมันอ่านภาษาเลขมันสิย้อนหลังเลย 9 29เส้นเนาะจ้ะบินเนาะจ้ะแอนบ่เอาขึ้นให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ได้อันนี้มา ผมก็ย่านจะบ่ได้นั่นเด้ ได้มา6ห่อจ้ะแอนมากินยี่ห้อนี้เนาะจ้ะตั้งแต่เป็นสมัยเด็กน้อยไว้ๆเนาะจ้ะ ได้มา6ห่อ ได้หมูย่อ อย่าพึ่งลงเด้อ ได้หมูย่อมาจ้ะ หมูย่ออันนี้แพงอยู่พี่น้อง500กรัม นี่แอนหาราคาให้เบิ่งว่าหมูย่อก้อนนี้มันจักบาท โอ้แพงเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย 4 ยูโร 90นะ แมนเลยแอนเลยอ่านมันดีเด้อแอนเลย อันนี้มัน500มันครึ่งกิโลเนาะจ้ะ7 ยูโร 17 เซนนะพี่น้อง7 ยูโรจ้ะ แอนก็ได้ ชิม หน่อไม้มาสองกระปุกพี่น้อง ใช่ละ ได้หน่อไม้มาจ้ะหน่อไม้มาสองอันนะจ้ะ หน่อไม้สองอัน อันละ1 ยูโร 99เนาะพี่น้อง แอนก็สิได้ผงมาเฮ็ดพะโล้ห่อหนึ่งนะจ้ะ ผงยูโรนี่ก็1 ยูโร 89 เซนต์นะจ้ะ แล้วก็ผงหมักไก่ ผงหมัก มันเขียนว่าผงหมักไก่ spicy big wing บ่ แอนซื้อมาไว้หมักไก่หมูอ้วนเนาะจ้ะ ก็ได้ซอส โบโลตาผัดไทยเนาะจ้ะหยอมาผัดไทยเนาะจ้ะโบโลเนาะจ้ะ สำเร็จ ซอสสำเร็จเนาะจ้ะ มาสองอัน อันหนึ่งก็ตก 1 ยูโร 69เนาะจ้ะ ตัวชูโรงที่มาฉลอง1,000 sub เนาะจ้ะ ทึม แอนไปตามหาเพื่อสิ่งนี้มาให้ตัวพี่น้อง แอนได้กินแล้วจ้ะ ภายใน3 เดือนกว่านี่เพิ่งได้กินบักทุเรียน ได้กินบักทุเรียนนะจ้ะเพราะว่าไปนำหาหลายร้านแล้วจ้ะ ทุเรียนหน่วยนี่2 ยูโร 30 กรัมเนาะจ้ะ ตก20 ยูโร 47 เซนต์เนาะจ้ะ เดี๋ยวแอนสิมาเฮ็ดคลิปกินปอกบักทุเรียนกันจ้ะครั้งแรก แล้วก็เสร็จไปแล้วหนึ่งถุงเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิงส่วนผักกันบ้างจ้ะไปตามล่าหาบักหุ่งนะจ้ะ ชิม หนึ่งลูก เหลือลูกสุดท้ายของร้านเนาะจ้ะหน่วยบ่งามกับซ่ามันเถอะคิดฮอดอยากบ่ได้กินหลายมื้อจะไปตามล่า แล้วก็ได้หัวยิงไข่มา สองอันเนาะจ้ะอยู่ใส่บุ1 ยูโร 99เนาะจ้ะ ตีซะ2 ยูโรเนาะจ้ะ2 ยูโรนี่นับได้แล้วจ้ะห้าหัว2 ยูโรคันไปตีเงินไทย ตอนนี้บาทเท่าไหร่บาทหนึ่ง30 35สองแพ็คนี่70 บาทพี่น้องเอ้ยซื้อบ้านเท่านั้นก็ได้เป็น ห่อเป็นกำ อันนี้ กำละ1 ยูโร 99ตีซะ2 ยูโรเนาะพี่น้อง บ้านเฮากำละ5 บาทเนาะพี่น้องเนาะ 2 กำนี่4 ยูโรนะจ๊ะ คูณ 35เนาะจ้ะ ได้มา2 กำเนาะจ้ะเขาไปบุก ข้างเขาได้ซี่ใบเลื่อยมาเนาะจ้ะหลังจากที่ไม่ได้กินมานานเนาะจ้ะ แล้วก็ได้ เพ่มตามบ่มีบักหอยออมเนาะพี่น้อง ผักคุณเลิศจ้ะใบชะพูเนาะจ้ะ2 ยูโรคือกันเนาะจ้ะ ซ้ำนี่แหละนับกลางเลยเนาะจ้ะ2 ยูโรเนาะจ้ะ อดเอาแอนเด้อใครบอกมันอยู่ไกลบ้าน นี่แหละจ้ะอันนี้แอนก็สิได้มากนี่ก็เป็น4 ยูโรเนาะจ้ะ1 ยูโร 99เนาะจ้ะตีซะ2 ยูโร เป็นตีซะอัน35 35 60 70 บาทเนาะจ้ะ ขาดหน่อยๆกับ70 บาทนี่2 แพ็คนับหัวเลยจ้ะถุงนี้5 หัว ถุงนี้ก็5 หัวเนาะจ้ะพี่น้อง อดเอาแอนเลย บ่ได้หยังหลายเนาะจ้ะของผมค่อยมีเนี่ยเบิดแล้ว เอาถุงเส้นเลือดหรูในเนาะไปซื้ออยู่นี่ไม่ได้ไปซื้อของอันพกถุงไปนั่งบ่ต้องไปซื้อใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ได้บักพริกถุงละ2 ยูโร ได้มา3 ถุงเนาะจ้ะ ได้มา3 ถุง6 ยูโรเนาะพี่น้อง ได้มา6 ยูโร คูณ 35เนาะจ้ะ ได้แกงก็บ่ได้หยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย เอาเราได้งานเขาได้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องก็เอามาฝากไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะ เอามาเบิ่งว่าราคาของ ที่ไปซื้อมานั่นเท่าใดเนาะจ้ะพี่น้อง บินบ่คืออยู่อีกเมืองนี้นี่เมืองหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ฝากขอบคุณ ทุกการติดตามทุกกำลังใจเนาะจ้ะ ที่มีให้แอนเนาะจ้ะแล้วก็ กลับไปอยู่เด้อจ้ะเพื่อนเพื่อนใหม่เนาะจ้ะ แอนก็สิกลับไปหาเบิดเนาะจ้ะขอให้แต่ว่ามาหาแอนแอนไปหาเบิดเนาะจ้ะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนใหม่ที่มาเขียนโน่นนี่นั่นแอนก็สิกลับไปซ่านะอีกหน่อยเด้อจ้ะ3 ถึง 7 วันเนาะจ้ะพอจะไปเร็วบ่ได้หลุดทั้งคู่เนาะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเนาะจ้ะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเฮาสิผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันเนาะจ้ะ สู้ๆเนาะจ้ะ ใจสู้ใจมาก จังใดก็ผ่านเนาะจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ